แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจิ้มกับซอส ตัวนี้ครับ จิ้ม
These skies have a different light, why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you.
โยผมก็สวัสดีทุกท่านผมอยู่ต้อนรับเข้าสู่ S Channel กันอีกครั้งผม เพิ่งตื่นนอนครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ไป ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ โกนหนวดโกนเขาแล้วก็เดี๋ยวจะไป ทำมื้อเย็นกัน แล้วก็วันนี้ออกไปเล่นเวทครับผม โอเคผมก่อนเริ่มวิดีโอนี้ผมทุกครั้งผมอย่าลืมกดไลค์ให้กันก่อนแล้วผมอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดวิดีโอครับผม อันนี้ที่หลับตานี่คือง่วงเล็กน้อยครับผม แล้วก็ ไปกัน วันนี้ครับผมเราจะมา ทำมื้อเช้าของเรากันนะครับผมก็เมนูจะคล้ายๆเมื่อวานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคำนวณแคลอรี่ให้ดูด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นEnglish Muffin Whole Wheat ครับผมเดี๋ยวเราจะไปชั่งมันครับ แล้วก็ไป add ใส่My Fitness Pal นะครับผม นี่ครับ โอเค พร้อมแล้ว แล้วก็ เริ่มกันเลยดีกว่า ประมาณ90 กว่ากรัมครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็อีกอย่างครับก็เป็น อกไก่งวงครับผม ก็เราจะเอามาประมาณ100 กรัมครับผม อยู่ที่ประมาณ50ครับ โอเค นี่100 กรัมโอเค เดี๋ยวเรา ลุยทำกับข้าวกัน อะไรครับผมมานี่จานเปล่าเราจะเอาปัง ของเราครับก็จะเป็นกรอบๆอย่างนี้เอง นี่ เอาวางมันค่อนข้างร้อนครับ โอเคแล้วเราก็จะเอาผักมาวางข้างบนก่อนนะนี่ครับ เป็นตัวเบสไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ โอเค ต่อไปครับผมก็จะเป็น แฮมอกไก่นะครับ ที่เราได้ชั่งไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องออกมาเป็น นี่ ไปแล้วก็เอาตัวนี้ปิด พับ ก็ มันจะจบ ด้วยการหมุนนี่ออกมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไข่มาใส่ไว้ตรงนี้ครับไข่ม้วนมาใส่ไว้ ผมเราก็จะปิดด้วยการ ใช้ซอสมะเขือเทศครับ ช้อนชาไป
โอ้ลืมไปเลยนะเนี่ย น้ำ
เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับตอนนี้เราทำมื้อเช้าเสร็จเรียบร้อย แล้วก็คำนวณแคลอรี่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่แคล แล้วก็กินอะไรกันบ้างอย่างแรกครับผมก็จะมีนมเวย์ โปรไฮโปรตีนนะครับอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ170แคลอรี่ครับผมเราจะได้โปรตีนประมาณ28 กรัมครับแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรต10 กรัมแล้วก็มีน้ำตาล10นะครับผมนี่ ไปครับผมก็คือที่ทำเสร็จเมื่อกี้ครับเป็นเบอร์เกอร์กับ ไข่ม้วนครับผม ก็เดี๋ยวดูแคลอรี่กันว่าเท่าไหร่ครับผม มา โอเคสำหรับแคลอรี่สำหรับตอนเช้าคือ618แคลอรี่คาร์โบไฮเดรต49 กรัมครับแล้วก็ fat 18 กรัมแล้วก็โปรตีน66 กรัมครับผม มาเดี๋ยวเราจะ เช็คให้ดู นี่ปั๊บน่าจะเห็นนะ จะถือไว้สักประมาณ5 วิครับ นี่คือแคลอรี่ที่ผมกินตอนมื้อเช้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ทานข้าวกันดีกว่าครับ แล้วก็เดี๋ยวกัดดูให้คำหนึ่งแล้วกัน นี่ครับ อร่อยมาก เดี๋ยวค่อย เตรียมของออกไปกินกันครับผม ไปตาม Let's go.
เตรียมของจะออกไปยิมเรียบร้อยครับผมแล้วก็วันนี้เหมือนฝนจะตกครับก็จะรีบไปกันนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกัน หลังเล่น ยิมเสร็จนะครับ Let's go แล้วก็เดี๋ยวพาไปกินอาหารกันด้วยอันนี้ผม เล่นไปเสร็จแล้วเลยผม ก็เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันนั่นเองผม หน้ากากตัวนี้มันดูใหญ่มากเลยเห็นปะ ก็เดี๋ยว พอดีผมก็จะขึ้นให้นะมันเป็นเลข track มีน้ำหนักมีไขมันมีแมสตอนนี้ครับผม body นะปัจจุบันตอนก็ประมาณนี้ของวันนี้อันนี้ โอเคเดี๋ยวเรา หาของกินกันแล้วไปดูกันว่าเรากินอะไรกันนะครับผมเดี๋ยว เจอกันครับ ก็ร้านนี้มันจะมีเมนูตอนมื้อเที่ยงด้วยครับอันนี้เป็นเมนูมื้อเที่ยงครับ นี่ก็สำหรับใครมาก็สามารถมาสั่งได้ครับผมร้านนี้อยู่แถวพร้อมพงษ์นะครับ ผมหาชื่อร้านดูเขาชื่อว่าร้านอะไรครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่ากินก็คือเขาจะมีพวกไอของทอดจิ้มไม้ครับผมเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันนะผม อันนี้ผม ก็เดี๋ยวร้านมันจะเป็นจะมีรูปลิงทองอยู่หน้าร้านนะครับ ก็ชื่อร้านมันชื่อยาวมากผมจำไม่ได้ โอเคครับผมแต่ว่าเดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูด้วยครับผม ครับเป็นเซตอาบิสุนะ อีบิสุ ผมก็จะเป็นพวก เทมปุระแล้วก็มีซาชิมิครับผมอันนี้ก็จะเป็นซอสของเทมปุระแล้วก็จะมีข้าวครับ มีฟักทองแล้วก็มีซุปให้ครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเซตเดียวกัน นั่นเองเดี๋ยวรอดูเซตของผมครับ นี่ก็จะเป็นซอสที่เอาไว้จิ้มเกี่ยวกับไอ้พวกของทอดนะ โอเคครับนี่ก็จะเป็นเมนูของผมเป็นชุด beef steak ครับผมก็จะเป็นเซตนะก็จะมีข้าวญี่ปุ่นครับผมแล้วก็จะมี เนื้อครับผมแล้วก็จะมีสลัดของมัน นี่ก็เป็นซอสจิ้มเนื้อครับ นี่ก็จะมีทุกอาหารของญี่ปุ่นนะคือซุปมิโซะนั่นเองผม ก็มี มันบด แล้วก็มีผักดองตรงนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวเรา มา test กันรสชาติครับ ชวนชิมครับ ก็ เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อของมันก่อนครับ มันจะเป็นเนื้อนี่ครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจิ้มกับซอส ตัวนี้ครับ จิ้มลงไป ซอสรสชาติเค็มๆแต่ว่ามันกลมกล่อมครับผม ก็ค่อนข้าง
นะคะ โซดานี้นะคะ
ดีมากครับผม นี่ผักดอง ก็ ซุปมิโซะครับ ซุปมิโซะดีมากครับผม ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมา โชว์ครับ โอเค อันนี้ครับที่ผมเราบอกว่ามันเป็นของทอดนั่นเอง อันนี้เป็นของที่ควรจะมากินเหมือนเป็น signature ของเขาครับ ก็เราจะมีซอสเอาไว้จิ้ม แล้วก็จะอันนี้ก็จะเป็นไก่นะครับ เรากินให้ดู อร่อยออกแล้ว บอกเลยครับหิวมาก แล้วก็ร้อนด้วย เรากินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวโชว์เนื้อให้ดูอีกทีนะครับ นี่คือเนื้อของเขา อร่อยมากครับ บอกเลยต้องมากิน แล้วกินข้าวกันแล้ว ซื้อของเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันนั่นเอง โอเค เดี๋ยวรอ ถึงบ้านนะ เดี๋ยวถ่ายว่าเราซื้ออะไรไปบ้างกันครับผม Let's go.
ก็ เดี๋ยวเราจะมาโปรโมทของที่เราซื้อมาครับผม นี่ร้านของ A Little Mermaid ครับผม ก็ สิ่งที่เราซื้อมาผมอย่างแรกนี่ซื้อมาให้ยายครับขนมปังกรอบ แบบวอลนัทครับ อันที่สองครับก็จะเป็น โคซองครับ ช็อกโกแลตแล้วก็มีครีมข้างในอันนี้ แล้วต่อมาก็คือของแม่ครับสิ่งที่แม่ชอบครับ ป๊อปคอร์นครับผมรส เม็กซิกันผสมกันเป็นรสคาราเมลกับชีสรวมกันนั่นเองครับผมอันนี้จะเป็นของร้าน อะไรนะแม่ กาเรต นั่นเองครับผม แล้วก็สุดท้ายยังเป็นของแม่อยู่ครับก็คือ ร้านดังโงะนะครับ
แม่เรียกว่าลูกชิ้นญี่ปุ่น
ใช่แม่จะเรียกว่าลูกชิ้นญี่ปุ่น นี่ครับมันก็จะจริงถ้าหันหลังมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้มีถั่วแดงข้างในด้วยครับ นี่ครับแล้วก็ผมไปแวะซื้อ แบ็คทีมานี่ โอเคครับนี่ก็คือของที่เราซื้อมาทั้งหมด
ส่งให้ยายเลย
นั่นเองครับ
ได้ยายออก
อันนี้ครับเราจะเอาไปฝากยายครับ นายครับ ขนมปังกรอบ ไส้วอลนัทครับ
พูดอะไรหน่อย
พูดอะไรครับ
ขอบใจมากมาก
ขอบใจมาก
มากมากไม่ใช่ภาษา
ก็คือสำหรับมื้อเย็นของเราวันนี้สุดท้ายครับผม ก็เป็นมีผักเป็นยำนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ผมแล้วก็จากลาด้วยน้องกี้ครับผม นี่คือกี้นั่นเองครับผมก็เราจะเข้านอนกันนั่นเอง แล้วก็ เจอกันใหม่ครับผมวิดีโอหน้า ก็ก่อนจบวิดีโอนี้ครับผมถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยกด Subscribe ที่ช่องนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าผม Peace.